Well, I heard you crying loud.
ครับมาดูการคำนวณกันในเรื่องของการเปลี่ยนงานความร้อนนะครับงานไปเป็นความร้อน ซึ่งความสัมพันธ์ลักษณะนี้เนี่ยเราก็จะพบกันได้อยู่บ่อยๆ ครั้งนะครับโดยลักษณะที่เราเจอก็คือว่าการเปลี่ยนความร้อน จากรูปของพลังงานต่างๆอาทิเช่นพลังงานศักย์ ไปเป็นความร้อนเราก็จะได้ formula ว่า mgh m ก็คือมวล g ก็คือค่าความเร่งของโลกนะครับ h ก็คือความสูงไปเป็นความร้อนซึ่งความร้อนนั้นจะใช้ในการต้มน้ำหรือว่าจะใช้ในอะไรเราก็ว่ากันไปนะครับก็ว่ากันไป ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือพลังงานไฟฟ้านะครับพลังงานไฟฟ้าก็อาจจะคำนวณจาก W เท่ากับ P คูณ T P คืออะไร P คือ power กำลังนะครับ P คือ power กำลัง T คือเวลา แล้วก็เปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานความร้อน Q delta Q ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเราก็ไปคำนวณต่อว่าความร้อนที่เกิดขึ้นนั้นเป็น mc delta T หรือเป็น ml นะครับก็จะได้ลักษณะขึ้นมา ดูโจทย์ตัวอย่างครับ ในการทดลองเปลี่ยนพลังงานกลไปเป็นพลังงานความร้อนโดยใช้ลูกเหล็ก50ก้อนโจทย์เขาก็บอกอย่างนี้ การเปลี่ยนพลังงานกล นะครับพลังงานกลก็ได้แก่พลังงานจลน์บวกศักย์เนี่ยนะฮะอาจจะเป็นการเขย่า นะครับ การให้มันวัตถุตกลงมาจากที่สูงแล้วก็กลายเป็นพลังงานจลน์คือมีความเร็วไปชน ชนไปเรื่อยๆมันก็เกิดพลังงานความร้อนเกิดขึ้น โดยใช้ลูกเหล็ก50ก้อนแต่ละก้อนมีมวล 0.04 กิโลกรัม นะครับ และใช้ระยะห่างของจุดศูนย์กลางมวล ในการกลับท่อเท่า h เท่ากับ 0.6 เมตร ในตอนเริ่มต้นนั้นอุณหภูมิของเหล็กเป็น 34 องศาเซลเซียส ถ้าถือว่าพลังงานกลทั้งหมดได้แปลงร่างเป็นพลังงานความร้อนให้แก่ลูกเหล็กนะครับ เมื่อกลับท่อทดลอง 500 ครั้ง อุณหภูมิของลูกเหล็กควรจะมีค่ากี่องศา C กี่องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น รูปภาพนะครับ ก็เป็นท่อ H ระหว่างจุด CG นะฮะ CG ของลูกเหล็กนั้นคือ H โจทย์ก็บอกมาแล้วว่าเป็น 0.6 เมตรนะครับ ค่าความจุความร้อนจำเพาะของเหล็กเป็น 0.5 กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวิน กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรามองได้เลยว่าลักษณะเรื่องนี้เนี่ยนะฮะคือการเปลี่ยนรูปของพลังงานศักย์ไปเป็นพลังงานจลน์ นะครับพลังงานศักย์ไปเป็นพลังงานจลน์ เราก็เข้าสูตร mgh เท่ากับ mc delta T ลูกเหล็กมีทั้งหมด50ก้อน ก้อนละ 0.4 นะครับ50ก้อนก้อนละ 0.4 คูณค่า G คือ 10 ค่า H คือ 0.6 นะครับ G คือ 10 H คือ 0.6 มีทั้งหมด50ลูก นะฮะตัวนี้เนี่ยจะได้ออกมา 6,000 จูล นำความร้อนที่ได้จากท่อนนี้นะครับไปทำให้เหล็กนั้นร้อนขึ้น ทำให้ลูกเหล็กนั้นร้อนขึ้น นะฮะ ก็คือหมายความว่า M ก็คือ 0.04 มีทั้งหมด50ลูกก็คูณ50เหมือนเดิมนี่คือก้อนมวลนะครับนี่มวลหน่วยเป็นกิโลกรัม ค่า C นะครับค่า C เป็นเท่าไหร่ค่าความจุความร้อนจำเพาะของลูกเหล็ก 0.5 กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินแล้วก็ใช้ 0.5 คูณ 10 ยกกำลัง 3 หน่วยเป็นจูลต่อกิโลกรัมครับเคลวิน นะครับคำถามถามว่าจะทำให้ลูกเหล็กอุณหภูมิเป็นเท่าไหร่ก็คือจากเดิมเนี่ยมัน34มันต้องร้อนขึ้นสมมุติว่ามันติ้งต่างมันเป็น T นะครับติ้งต่างว่าเป็น T ก็คือ T ลบ34ซึ่งตัวนี้กลุ่ม10กำลัง3จะหายไปนะฮะ คูณไขว้ตัวนี้6ครับ5 5 25 5 5 4 20 5คูณ2นะครับได้10เหลือ T เดียวนะครับลบกับตัวนี้คือ34เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนี้ก็ได้คำตอบแล้วนะครับ T จึงย้ายข้างไปนะครับกลายเป็น40องศาเซลเซียส คือคำตอบของช้อยนี้ นะครับคำตอบของข้อนี้40องศาเซลเซียสนะครับ40องศา C นะ ก็ตอบ อุณหภูมิจะสูงขึ้นกลายเป็น40องศา C นะฮะ ข้อต่อไปครับ เป็นเรื่องเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกัน อ่านโจทย์ดู ในการทดลองการเปลี่ยนรูปพลังงานกลเป็นพลังงานความร้อนนะครับโดยใช้กระบอกที่มีค่าความจุความร้อนเป็น100จูลต่อเคลวิน มีความยาวของกระบอก30เซนติเมตร ลูกกลมโลหะมีค่าความจุความร้อนจำเพาะเป็น500จูลต่อกิโลกรัมเคลวิน มวลของลูกเหล็กเป็น100กรัม 0.1 กิโลกรัม ถ้าต้องการให้อุณหภูมิของลูกกลมและทรงกระบอกที่ใช้นั้น สูงขึ้น 1 องศาเซลเซียส ต้องพลิกกลับไปกลับมาอย่างน้อยกี่ครั้ง นะครับต้องพลิกกลับไปกลับมาอย่างน้อยกี่ครั้ง กระบอกนั้นมีค่าความจุความร้อนจำเพาะคือค่า C เนี่ยนะฮะเป็น100จูลต่อเคลวิน นะครับ100จูล ต่อ นะครับกิโลกรัมเคลวินนะ100จูลต่อกิโลกรัมเคลวิน100จูลต่อเคลวินเขาให้มาอย่างนี้ นะก็คือไม่ได้บอกว่า นะไม่ได้บอกว่าจำเพาะก็คือหมายความว่าทำให้กระบอกนั้นร้อนขึ้น1เคลวินใช้พลังงาน100จูลนะครับ อันนี้ให้สังเกตหน่วยตัวนี้ให้ดีด้วย ส่วนลูกกลมเหล็กนั้นมีค่าความจุความร้อนแต่มีคำว่าจำเพาะเพราะนั้นพอมีจำเพาะต้องระบุกิโลกรัมแถมเข้าไป500จูลต่อกิโลกรัมเคลวิน มวลของลูกเหล็กคือ100กรัม ต้องการให้ทั้ง ลูกกลมและทรงกระบอกสูงขึ้น1องศาซี ต้องแปลงพลังงานกลนี้กี่ครั้งนะครับต้องเหวี่ยงตัวนี้กี่ครั้ง สมการที่เราใช้นะครับก็มาดูเราก็ต้องใช้สมการว่า mgh เท่ากับ ความร้อนที่ให้กับทรงลูกกลมเหล็กและความร้อนที่ให้กับทรงกระบอก นะครับเราต้องหาก่อนว่ามันต้องการความสูงเท่าไหร่ ไอ้ลูกเหล็กเนี่ยมันต้องการความสูงเท่าไหร่มันถึงจะทำให้ตัวนี้ร้อนขึ้น1องศานะครับเราแทนค่าลงไป มวลของลูกเหล็กคือ100กรัมคือ 0.1 กิโลกรัมก็โน้ตไว้ด้วย kg G เป็น 10 ครับ H คือเราต้องการจะหา H นี่เป็นเมตรนะครับ ส่วนค่า Q ของทรงกระบอกนั้นก็คือ mc delta T ของลูกกลมก็คือ mc delta T ทรงกระบอกก็ mc delta T แต่ C คนละตัวกันของลูกเหล็กกับของกระบอกไม่เหมือนกันที่โจทย์ให้มา คิดลูกเหล็กนะครับ 0.1 ครับ คูณค่า C คือ 500 เราดูอีกครั้งหนึ่ง500 จูลต่อกิโลกรัมเคลวิน ตัวนี้เรา kg นั่นเลยเป็นจูลต่อ kg เคลวิน อุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1 องศา C ก็คือ 1 เคลวินด้วยสเกลเดียวกัน บวก m ทรงกระบอกนั้นเท่ากับ นะครับ m นั้นทรงกระบอก ไม่รู้ยังไงอ่ะมวลเท่าไหร่ไม่รู้นะครับมวลเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่ารู้ว่า m คูณ c เนี่ยมันคือ100นะครับหน่วยเป็น จูลต่อเคลวิน เพิ่มขึ้น1องศา ก็คือเคลวิน เขาให้ mc มานะครับความจุความร้อนไม่มีจำเพาะ ตัด ตัดตัดตัดเห็นไหมฮะหน่วยก็จะเหลือจูล จากบรรทัดนี้เนี่ยนะครับเราคำนวณ h ออกมาได้ นี่คือ1นะฮะอันนี้คือ50บวก อันนี้50บวกอีก100ก็150เมตร เราต้องการกระบอกนั้นสูงถึง 150 เมตร แต่ว่ากระบอกนั้นมันเป็นไปไม่ได้